ในส่วนของสัปดาห์นี้นะคะ ยังอยู่ในเรื่องของการสร้างตัวเลขดิจิทัล ชื่อใบงานยังเป็นชื่อใบงานเดิมนะคะ ใบกิจกรรมที่ เก้าจุดหนึ่ง ทีนี้สิ่งที่คุณครูอยากจะให้ดูก็คือว่า ให้อ่านโจทย์ให้เข้าใจก่อนว่าเขาต้องการอะไร ให้นักเรียนทำอะไรอันดับแรก ข้อที่หนึ่ง เขาบอกว่าให้ระบายสีตามคำสั่ง และบอกว่าเลขดิจิทัลของคำสั่งนี้คืออะไร ระบายยังไงคะ ระบาย ให้ดูที่อะไรก่อนคะ คำสั่งที่หนึ่ง เห็นไหมคะ คำสั่งตรงนี้กับตรงนี้ คำสั่งที่หนึ่งก็แถวที่หนึ่ง เห็นไหมคะ มันมีเจ็ดแถวเท่ากันเลย เขาบอกว่าระบายสีอะไรคะ ดำ จำนวนเท่าไหร่ สี่ นักเรียนก็ระบายไปเลยค่ะ อันนี้ครูสมมุติให้นะคะ แล้ว แถวที่สอง คำสั่งที่สอง เขาบอกให้ระบายเท่าไหร่คะ สีดำหนึ่ง สีขาวสาม สีขาวก็คือไม่ต้องระบายค่ะ สีดำหนึ่ง เห็นไหมคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบเจ็ดข้อนะคะ จนครบเจ็ดข้อ ทำไปจนครบเลยค่ะ แล้วบอกว่าที่ระบายไปทั้งหมดนั้น ตัวเลขคืออะไร ทีนี้ มาดูที่ข้อสอง คุณครูขอแก้ไขนิดนึงนะคะ ตรงที่ข้อสองเขาบอกว่าจากข้อสี่ ก็คืออะไรคะ ต้องบอกว่าข้อสี่นี้ไม่ใช่นะคะ เปลี่ยนเป็นจากข้อหนึ่ง ก็หมายถึงข้ออะไรคะ ก็คือข้อนี้ค่ะ จากข้อหนึ่ง ให้นักเรียนเปลี่ยนคำสั่งในบรรทัดที่ห้าและหก แสดงว่า ทุกอย่างยังเหมือนเดิม เห็นไหมคะ ทุกอย่างยังเหมือนเดิม ให้เปลี่ยนแค่คำสั่งห้า หก เป็น เป็นอะไรคะ เป็นอันใหม่แบบนี้ค่ะ แล้วให้บอกว่าเลขดิจิทัลที่นักเรียนได้คือเลขอะไร อย่าลืมนะคะ ทุกอย่างเหมือนเดิม ยกเว้นบรรทัดที่ห้าและหกให้เปลี่ยนค่ะ มาดูต่อนะคะ ข้อสาม เขาบอกว่า ถ้าคำสั่งที่สองและคำสั่งที่สามของตัวเลขหนึ่งมีรายละเอียดตามที่กำหนดด้านล่าง จะได้เลขใด ระบายสีตามคำสั่งและบอกตัวเลข ทีนี้ก็เหมือนกันเลยค่ะ ทุกคำสั่งเหมือนเดิมหมด ยกเว้นคำสั่งที่เท่าไหร่คะ คำสั่งที่สองและสามมันจะเปลี่ยนไป แล้วก็กรอกตัวเลขค่ะ มาดูข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายข้ออะไรคะ ข้อสี่ เอาตัวเลขที่นักเรียนชอบนะคะ เลขดิจิทัลที่นักเรียนชอบ เลขอะไรก็ได้ แต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ แล้วระบายสี ตัวเลขที่นักเรียนชอบมาหนึ่งตัว และบอกคำสั่งค่ะ เห็นไหมคะ นักเรียนก็ใส่ตัวเลขลงไปที่ช่องนี้ เสร็จแล้วก็ให้นักเรียนระบายสี ตัวเลขดิจิทัล คำสั่งเขียนยังไง คำสั่งเขียนยังไง เขียนเหมือนด้านบนเลยค่ะ เขียนเหมือนข้ออะไรคะ อ๋อ เขียนเหมือนกับ ข้อหนึ่งค่ะ เขียนเหมือน ข้อที่หนึ่ง เห็นไหมคะ ข้อที่หนึ่งเขียนยังไงคะ นี่ไงคะ แบบนี้ค่ะ เขียนคำสั่งว่าบรรทัดที่เท่าไหร่ ระบายสีดำเท่าไหร่ ขาวเท่าไหร่ ไม่ยากเลยค่ะ ถ้าไม่เข้าใจจริงๆก็สอบถามคุณครูนะคะ